ร้านนี่ครับผมโสภาข้าวมันไก่รามอินทรา109นะครับผม ติดถนนรามอินทราครับนี่ครับผม ไป นี่ครับ เวลาให้นะครับ จะไม่มีการตีครับให้เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ผม พริกขิงก็มีแบบนี้ ปึ๊บ น้ำจิ้มจะ ออกแนวละเอียดนะครับปั่นละเอียดเต็มคำไปแล้ว นุ่ม มิกได้นะครับ ใส่หมูกรอบก็ได้ครับผม โสภาข้าวมันไก่ครับผม รามอินทรา109